ทุกวันนี้คนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น แต่ไม่ว่าเราจะมีความรู้และความตั้งใจมากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถให้ร่างกายได้รับสารอาหารได้อย่างครบถ้วน แต่คุณรู้ไหมว่าส่วนประกอบทั้ง 3 สูตรของ Lifelong Vitality สามารถให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการต่อวันได้ครอบคลุม ทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว Microplex MVP ประกอบด้วยวิตามินและเกลือแร่ถึง 22 ชนิด ที่เราไม่สามารถหาได้จากการรับประทานอาหารในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต การเผาผลาญพลังงาน และระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย Alpha CRS Plus มีส่วนผสมจากโพลีฟีนอลหลากชนิด ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยปกป้องเซลล์ของร่างกายจากการถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระ และภาวะ oxidative stress เซลล์คือพื้นฐานของชีวิต สำคัญมากที่จะต้องปกป้องและดูแลให้เซลล์มีสุขภาพที่ดี และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ xEO mega ประกอบด้วย Essential Oil Clove Frankincense Thyme โอเมก้า 3 จากพืชและปลาทะเล รวมทั้งแคโรทีนอยด์ คุณค่าจากกรดไขมันและวิตามินที่ร่างกายต้องการ เพื่อบำรุงสมอง หัวใจ ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบประสาท การรับประทานอาหารที่มีคุณประโยชน์ครบถ้วน และจำเป็นต่อร่างกาย จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาว และมีชีวิตชีวา